สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแกะกล่องมาเหอะนะคะเครื่องสำอางเกาหลีแบรนด์นี้กันค่ะ Say Now Girls นะคะถ้าเกิดว่าอยากทราบว่าทางแบรนด์ส่งอะไรมาให้พิมพ์ลองมาแกะกล่องให้คุณดูบ้างนะคะติดตามชมได้เลยค่ะไปทีละชิ้นเลยนะคะชิ้นแรกจะเป็น
มาไล่กัน
Premium Super BB Cream นะคะที่เป็นรุ่น Whitening Anti Wrinkle นะคะแล้วก็ผสม SPF เข้าไปถึงนู่น 50 PA บวกๆนะคะหลอดนี้เนี่ยบรรจุ 40 ml นะคะแล้วก็ราคาขายที่ระบุบนกล่องเนี่ยคือ699 บาทสำหรับของทุก item ที่เอามาโชว์นี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวพิมจะบอกราคาที่เป็นราคาเต็มที่อยู่บนกล่องนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นอะไรคุณอาจจะต้องไปเช็คบนเว็บไซต์ของทาง Say Now Girl นะคะก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดมาเป็นฝาปั๊มเป็นหัวจุกปั๊มวันนั้นเนี่ยพิมลองแต่งดูโดยใช้เจ้านี่นะคะแล้วก็ทับด้วยรองพื้นอีกชั้นที่จะบอกว่าไม่มันเลยคุมมันได้ใช้ได้ทีเดียวนะคะแล้วก็เนียนไม่มีปัญหาเลยตอนที่ใช้อันที่2นะคะนี่จะเป็น Makeup Remover นั่นเองนะคะ เป็นทั้ง Lip and Eye ก็คือจะเป็นแบบ2เฟสขนาดเนี่ยคือ100 ml นะคะเป็นอย่างเงี้ย2เฟสคือเป็นฟ้าค่ะฟ้าสีฟ้าแล้วก็เป็นน้ำข้างล่างแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ย พิมพ์ได้เอาไปลองเทสนะคะโดยการใช้แปะหนึ่งข้างกับหนึ่งข้างอย่างนี้นะคะอันนึงเนี่ยจะใช้นี้แล้วก็อีกอันนึงใช้Maybelline นะคะก็คือเรียกว่าใครที่ชอบสไตล์ Maybelline แบบว่าออกง่ายๆเร็วๆแบบนั้นนะคะอันนี้ก็คุณภาพไม่ต่างเลยค่ะแทบจะไม่ต่างเลยนะคะ แล้วก็ขวดค่อนข้างใหญ่ ใช้ได้นานทีเดียวนะคะ อันนี้ ราคาที่ระบุมาคือ390 บาทนะคะ แล้วอันที่3อันนี้คุณจะบอกว่าตลับมันดูแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กมากเลยนะคะตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกห่อมานะคะพิมก็ฉีกไปเรียบร้อยเพราะพิมลอง test ใช้ไปแล้วนะคะอันนี้เนี่ยราคา550 บาทมันเป็นแป้งนั่นเองนะคะเบอร์ที่เขาส่งให้พิมใช้เนี่ยคือเบอร์23นะคะ Natural Beige ชื่อสีนะคะดึงปลอกออกมาปุ๊บก็เป็นข้างในเป็นตลับตัวจริงนะคะ ก็คือเปิดมาแบบนี้ เป็นกระจกด้วยนะคะและด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยมีพลาสติก ปิดเอาไว้ป้องกันสกปรกแล้วก็มีพัฟ น่ารักน่ารักดูข้างล่างสักก่อนมีดอกไม้ด้วยใครที่ชอบแบบว่าลงแป้งโดยพัฟนะคะนี้คือให้พัฟมาด้วยพร้อมเลยเนื้อนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าผสมรองพื้นแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นรุ่น All Day Whitening Cover Two Way Cake Two Way Cake ก็คือผสมรองพื้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ชอบแป้งผสมรองพื้นตลับน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคือแบบไม่ต้องมาเขาเรียกอะไรไม่ต้องมีแบบที่แบบเป็นที่กดกดเปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอาจจะใหญ่นิดนึงนะก็ลองดูวันนี้เป็นแบบเกาหลีเกาหลีอันที่3นะคะนี้จะเป็น blush on นะคะสีที่ให้มาเนี่ยคือสีเบอร์07นะคะสี peach นี่คือเบอร์07สี peach นะคะมาในกล่องแบบนี้ ดูแบบว่า เกาหลีมากเลยของทุกชิ้นที่ส่งมา มันของเกาหลีนะคะ ราคา 490 บาทนี้เรียกว่า The Secret Brusher นะคะ ตลับก็ไม่ธรรมดา เป็นแบบ แวบๆประกายประกายแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นสีดำ เวลาเปิดเนี่ย อันนี้พิมมี เป็นความท้าทายมากเพราะพิมเล็บสั้นนะคะ เปิดขึ้นมาก็คือจะมีกระจกอยู่ด้านหนึ่งด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวบรัช ซึ่งดูซะก่อนว่ามันมีประทับ ปั๊มไว้ด้วยนะคะ เป็นลายดอกไม้น่ารักมากเลย เห็นไหม แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ เปิดขึ้นมาก็คือจะมีแปรง ซึ่งแปรงของเขาเนี่ย ใหญ่ทีเดียวนะ ใช้ได้เลยอะ่ะ คือแบบไม่เหมือนแปรงพวก blush on ของบางอันนะคะ ที่แบบให้มาแค่ครึ่งเดียวนะคะ มีแค่นี้ อะไรแบบนี้แล้วแบบเวลาปัดแล้วมันดูเป็นปื้ดๆนะคะ อันนี้ถ้าเกิดมันใหญ่ระดับนี้เนี่ย ก็คือเรียกว่าโอมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบพก blush on นะคะ ติดตัวไปนอกบ้านอันนี้ จัดไปสำหรับอันถัดมานะคะ อันนี้น่ารักมากเลยอะคือแบบมาเป็นเซตกันกับเจ้า แป้งนะคะ ก็คือจะเป็นแนวเดียวกันคือแบบว่ามีเป็นปลอกแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา 390 บาท อันนี้เป็น Say Now Girls เป็น Sweet Eyeshadow นะคะ สีที่ให้มาเนี่ยคือสีชื่อ Romantic Mood นะคะ คือจะเป็นสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูแบบนี้อยู่ใน palette ก็จะเปิดให้ดูนะคะ พิมชอบอายแชโดว์ที่เป็นพวกแบบว่า cardboard อย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระดาษนะ เพราะว่าเวลาพกเนี่ยมันเบาดีนะคะ ไม่ แล้วเวลาตกเนี่ยมันก็ไม่แตกด้วย มีพลาสติกนะคะคลุมครอบไปก่อน แล้วก็เห็นไหมนี่ก็มีปั๊มนะคะ ลายดอกไม้กิ๊บเก๋ อยู่บนสีนะคะ แล้วก็มีแปรงเล็กๆให้ซึ่งคงไม่ค่อยได้ใช้เพราะปกติถ้าแต่งหน้าอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ใช้แปรงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีกระจกให้ ซึ่งกระจกเขาดีนะคะ ไม่ได้แบบว่าส่องแล้วหน้าเบี้ยวไปเบี้ยวมาประมาณนั้นสำหรับอันนี้อันถัดมา เป็นมาสคาร่านะคะ อันนี้พิมพ์ test แล้ววันนี้ก็ปัดด้วยอันนี้เช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นมาสคาร่าสูตรแห้ง ถ้าใครที่ปัดมาสคาร่าบ่อยๆจะรู้ ก็คือเรียกว่าดึงแปรงออกมาเนี่ย มันจะไม่มีน้ำเยิ้มๆออกมานะคะ แล้วก็มีความโค้งงอเล็กน้อยของแปรงแล้วก็ขนค่อนข้างสั้นนะคะ อันนี้เนี่ย พิมพ์ test แล้วปัดแล้วออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ คือ 12 ชั่วโมงเนี่ย มันจะไม่หล่นลงมาแพนด้าเลย ไม่ลงเลย ก็คือเรียกว่าเวลาที่ล้างเนี่ย มันก็ต้องแปะไอ้เจ้าเนี่ยค่ะ บนสำลีแล้วก็ทิ้งไว้นานหน่อยนะคะ 30 วินาทีบางทีอาจจะยังไม่ออกต้องทิ้งไว้สักประมาณ 1 นาทีนะคะ คือ ขนตาถ้าเกิดว่าดัดจนงอนแล้วแล้วปัดด้วยอันนี้เนี่ย คือเรียกว่าหิ้วให้มันงอนได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ อันนี้นะ ที่ส่งมาให้ก็จะเป็นสีดำนะคะ อันนี้อันหนึ่งราคา 390 บาท ถัดมา tint Superstar Tint นะคะ ที่ส่งมาให้อันนี้เป็นเบอร์ 01 Red ราคา 290 บาท หน้าตาจะคุ้นๆ คล้ายๆ ใครเคยเห็นอะไรประมาณลักษณะอย่างนี้มาก่อนบ้างนะคะ ก็ เปิดจุกให้ดู พิมเคยเอานี้มาทำวิดีโอไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าใครเห็นอาจจะพอจำได้นะคะ น่ารักมากเลยแล้วกลิ่นมันหอมนะ กลิ่นหอมแบบหอมสตรอเบอรี่หอมแบบ เอามากินได้เลย อันถัดมาค่ะ อันนี้ Dual Perfect อันนี้พิมก็มาใช้นะ อันนี้พิมจะบอกว่าเป็นอันที่พิมน่าจะชอบที่สุดนะคะ ของภายในบรรดาที่ส่งมาให้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Duo Perfect Eyebrow and Eyeliner นะคะ ราคา 390 บาท สีที่ให้มาเนี่ยเป็นสีเบอร์ 02 Natural Brown 02 Natural Brown นะคะ เขาบอกเป็นสีน้ำตาล ไอ้ตรงที่เป็นสีน้ำตาล อันนี้คือข้างที่เป็นคิ้วนะคะ ก็คือจะเป็นที่ปัดแบบนี้ เป็น spooling brush แบบนี้คล้ายๆ เจ้า มาสคาร่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอายไลเนอร์ ซึ่งเป็นหัวแบบนี้ พิมลองเอามาเขียนแล้วเนี่ยสีน้ำตาลที่มันเข้มระดับนี้เนี่ยนะคะ เวลาเขียนลงไปแล้วเนี่ยมันแทบจะเกือบได้สีดำเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาทั้งที่ปัดคิ้วแล้วก็เขียนอายไลเนอร์ด้วยเนี่ย พิมว่านี้มัน work มากเลยเพราะว่าคิ้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้มันสีเข้มไปถูกไหมคะ แต่ว่าอายไลเนอร์บางทีเราก็ไม่อยากจะปัดอายไม่อยากจะเขียนอายไลเนอร์สีน้ำตาล เพราะเดี๋ยวมันจะดูแบบเราอยากจะดูคมๆอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยสีน้ำตาลของอายไลเนอร์มันก็เข้มมากพอที่แบบเกือบจะดำอะค่ะ ถึงเวลาเราเซตอายไลเนอร์เราสามารถให้ใช้อายแชโดว์สีดำนะคะในการเซตแทนได้ มันก็จะดูแบบอายไลเนอร์ดำนะคะ แล้วแบบคิ้วเนี่ยก็ดูแบบว่านะเบลอๆน้ำตาลน้ำตาล มาถึงชิ้นต่อไปค่ะนี้ Perfect Color Liner นะคะ ราคา 290 บาท สีที่ให้มาคือเบอร์ 06 นะคะ Light Brown ขอเวลาเปิดกล่องแบบนี้อ่ะ อันนี้เบอร์ 06 Light Brown โฟกัสนะคะวันนี้อ่ะอาจจะโอเค Light Brown นะคะ เห็นแล้วเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นขวดอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอายไลเนอร์ทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นหัวแปรง นี่ อันนี้นี่พิมคิดว่าจะต้องมีประสบการณ์ในการเขียนอายไลเนอร์สักหน่อยนะคะ อันนี้อาจจะต้องการประสบการณ์ในการเขียนมาบ้าง เพราะว่าแปรงที่มันเป็นหัวพู่กันแล้วมันยาวระดับนี้เนี่ยบางทีถ้าเกิดว่ามือไม่นิ่งนะคะ มันอาจจะพลาดได้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้เจ้าอันเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นแบบดูโออันเนี้ยจะใช้ อันนี้จะเขียนค่อนข้างง่าย เพราะว่าหัวอันเนี้ยมันจะเป็นแบบแข็ง แปรงจะแข็งกว่านะคะ ทำให้เราสามารถที่จะทาได้ง่ายกว่า มาถึงอันสุดท้าย อันที่พิมพ์แบบว่าอ่านใจกันหรือเปล่ากำลังจะไปหาซื้ออยู่พอดีนะคะ อันนี้ค่ะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ราคา 129 บาท สีที่ส่งมาให้เนี่ยก็คือเบอร์ 2 นะคะ บราวน์มันเล็กมากเลย พิมไม่คิดว่ามันจะโฟกัสนะคะ มันจะเป็นแท่งอย่างเงี้ยดูเหมือนแบบเป็นเหล็กๆนิดนึง แต่ไม่ใช่เวลาพอดึงเปิดออกมาปุ๊บนะคะ มันก็ข้างในก็คือจะเป็นดินสอ แล้วก็อีกปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นแปรง เป็นแปรงอันนี้จะเป็นเหมือนของพวกอย่างไบโอเทอมนะคะพวก ที่เป็นแปรงลักษณะแบบนี้แล้วก็แท่งนี้ สีที่ให้มาเนื่องจากเป็น light brown นะคะก็คือเรียกว่าเวลาที่เขียนเนี่ย คิ้วอะปกติของพิมก็จะไม่เขียนเข้มขนาดนี้หรอกพิมก็ชอบสีน้ำตาลที่แบบค่อนข้างอ่อนเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกับรู้ใจมากเลยนะคะทั้ง10ชิ้น10อย่างค่ะสำหรับคุณที่ชอบเครื่องสำอางแนวเกาหลีนะคะพิมว่ายี่ห้อนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะนอกจากยี่ห้อแบรนด์ต่างๆที่คุณดูได้ตามเคาน์เตอร์ตามห้างถ้าตัวคุณเองก็เคยใช้ยี่ห้อนี้มานะคะชิ้นไหนประทับใจเป็นพิเศษนี่มันเลิศมากอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองคอมเมนต์บอกให้พิมทราบก็ได้นะคะพิมจะได้ไปลองหาซื้อมาใช้ที่มันนอกเหนือจากนี้นะคะก็จะได้ลองดูบ้างค่ะต้องขอบคุณทาง
ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ถ้าตัวคุณนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็
Say Now Girls นะคะที่ส่งเครื่องสำอางมาให้พิมได้ทดลองใช้และจะได้เอาไปแต่งในวิดีโอนะคะเพื่อที่จะทำสอนแต่งหน้ากันต่อไปนะคะได้ออกแนวเกาหลีเกาหลีมากกว่านี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะที่ติดตามชมกันจนจบนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ